สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำหมูแดงพร้อมซอสไวราดบะหมี่แห้งของเรากันค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะทำหมูแดงนะ ทำทานเองก็ไม่ยากเลยค่ะ ใครจะทำขายก็ได้นะ ที่อุ๋ยทำหมูแดงอุ๋ยจะใช้เป็นส่วนของสันในค่ะ เขาจะนุ่มและนิ่มเร็วค่ะ เราหมักไว้แค่ 2-3 ชั่วโมงก็สามารถนำมาย่าง หมูของเราก็นุ่มแล้วนะคะ นี่นะอุ๋ยก็จะหั่นเป็นท่อนเนาะ เป็น2ท่อนค่ะ หมูที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ ครึ่งกิโลค่ะ 500 กรัม เกินนิดหน่อยค่ะ ก่อนที่อุ๋ยจะทำการหมัก อุ๋ยก็จะใช้ส้อมค่ะ ทิ่มให้เขาเป็นรูเนาะ เพื่อที่จะให้น้ำซอสค่ะ เข้าสู่เนื้อหมูให้เร็วที่สุดนะคะ และจะทำให้หมูเรายิ่งนุ่มขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนผสมค่ะ ก็จะเป็นสามเกลอของเราเลยนะ อุ๋ยจะใช้สามเกลอค่ะ 2 ช้อนค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะใส่ผงค่ะ ซึ่งเป็นผงทำหมูแดงนะ ก็จะใช้แบบสำเร็จเลยค่ะ อุ๋ยก็จะใส่ประมาณนะ โดยเฉลี่ยแล้วค่ะ 3 ช้อนพูนๆเลยนะ นี่ค่ะ หรือ 1 ซองก็จะมี 100 กรัมนะ อุ๋ยก็จะใส่ประมาณค่ะ ครึ่งซองนะ 50 กรัมค่ะ ผงเนาะ นี่เลย ครึ่งซองนะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ น้ำที่อุ๋ยใส่ลงไปก็ประมาณค่ะ ประมาณ 5 ช้อนนะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยอุ๋ยก็จะใส่ประมาณค่ะ 5 ช้อนเหมือนกันนะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ 100 กรัมค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใครอยากให้หมูเป็นสีแดงสามารถใช้สี ผสมอาหารใส่ลงไปได้เลยนะ ใครทำขายค่ะ อุ๋ยแนะนำให้ใส่นะ เพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับหมูนะ เวลาเราแขวนจะได้ดูน่ากินค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่อะ เวลาเราย่างมาสีเขาก็จะออกสีแดงอ่อนๆ ถ้าเกิดเราทำทานก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เวลาทำขายมันจะทำให้ดูไม่น่าทานนะคะ ส่วนใครทำกินอยู่บ้านไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูสีค่ะ สีส้มก็จะเขียนว่าสีส้มแดงตัวนี้นะ สีส้มแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใส่นะ สีผสมอาหารนะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ปริมาณสีค่ะ ให้เพื่อนสามารถคนและกะดูได้เลยนะ เอาตามชอบเลยนะสี อย่าให้สีแดงเกินไปเนาะสีแดงเกินไปก็ดูไม่น่าทานค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็เอาหมูค่ะลงไปแช่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะแช่เขาไว้นะ ให้เพื่อนค่ะนวด หมูของเราค่ะประมาณนะ5 นาทีค่ะ นวดกลับไปกลับมาแบบนี้นะ สีสวยแล้วนะอุ๋ยก็พอแล้วประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่ต้องใส่สีเพิ่มแล้วนะเพิ่มไปแค่เล็กน้อยพอค่ะค่อยๆใส่ได้นะส่วนของสีเราอย่าใส่ไปทีเดียวค่ะไม่อย่างนั้นมันจะแก้ไขไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราหมักไว้ค่ะอุ๋ยจะหมักไว้ประมาณสัก3 ชั่วโมงค่ะแต่อุ๋ยเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ สามารถวางไว้นอกตู้เย็นแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่เลยค่ะแต่เดี๋ยวอุ๋ยเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะสามารถหมักเกินได้เนาะ แต่อย่างน้อยต้อง3 ชั่วโมงขึ้นนะเพื่อให้ ส่วนผสมซึมเข้าสู่เนื้อหมูค่ะ หลังจากที่เราหมักไว้เนาะ3 ชั่วโมงค่ะประมาณนะเราก็มาอบกันเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้นะไฟที่400เนาะ475นะประมาณนี้ค่ะ475แล้วเราก็จะหมุนไปที่เลข10ค่ะ นี่ค่ะหลังจากเราอบเนาะเราก็กลับอีกข้างนึงค่ะ หลังจากเราอบจนสุกแล้วนะ ส่วนประกอบกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะส่วนปริมาณและสูตรเดี๋ยวอุ๋ยจะจดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะอุ๋ยจะลงไว้ให้ค่ะก็จะมีนี่เลยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเหล้าจีนน้ำสะอาดค่ะแล้วก็แป้งมันนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุ๋ยก็จะใช้ พริกไทย กระเทียมแล้วรากผักชีค่ะปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยก็นำไปปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำนะแป้งมันค่ะอุ๋ยจะใช้แป้งมันนะแล้วเราก็ใช้น้ำผสมนะให้แป้งมันละลายค่ะใครไม่มีแป้งมันใช้แป้งข้าวโพดได้นะปริมาณน้ำก็เราแค่คนให้แป้งมันนะละลายค่ะเป็นน้ำนะ เวลาเราเทใส่ไปเขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะนี่ค่ะแบบนี้เลยนะให้เป็นน้ำแบบนี้ อุ๋ยก็จะตักมาจากตรงนี้นะ ตั้งกระทะค่ะและใส่น้ำมันค่ะน้ำมันที่อุ๋ยใส่ลงไปนะประมาณค่ะ5 ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้ไฟอ่อนค่ะแล้วใส่ลงไปค่ะหลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะเราใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเหลืองมีกลิ่นหอมแล้วนะ ให้เหลืองค่ะ แต่อย่าใช้ไฟแรงนะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไหม้ค่ะ เราให้ใช้ไฟอ่อนจนเขาเหลืองนะ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และเติมน้ำค่ะ นี่ค่ะ และผงชูรสนะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ประมาณปลายช้อนชาค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วค่ะ เราก็ใส่เหล้าจีนลงไปเลยค่ะ เหล้าจีนนะอุ๋ยใส่ประมาณ2ช้อนค่ะ เดี๋ยวใครฟังไม่ทันเนาะก็จดสูตรใต้คลิปของอุ๋ยได้เลยค่ะ เหล้าจีนนะที่อุ๋ยให้ใส่ลงไปค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ถามว่าได้ไหมได้นะ แต่หากการใส่เหล้าจีนลงไปแล้ว มันจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับซอสของเราค่ะ หลังจากเดือดนะ เราก็ใส่แป้งค่ะที่เราผสมละลายไว้เลยนะ แล้วคนค่ะ เราจะไม่ให้เหนียวมากนะ เราไม่ให้ข้นมากค่ะ ประมาณนี้ หลังจากที่เรานะใส่แป้งมันลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะ น้ำหมูแดงนะ ที่เราหมักไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ เราก็จะได้น้ำแบบนี้นะ เหนียวหน่อยๆค่ะ เพื่อให้เวลาเราราดบะหมี่แล้วนะ จะได้เคลือบเส้นบะหมี่ค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เท่านี้เองนะ สูตรน้ำซอสที่อุ๋ยให้ไปก็สามารถทำขายได้เลยค่ะ เอาไว้ราดบะหมี่แห้งให้ลูกค้านะ หลังจากที่เราทำน้ำซอสเอาไว้ราดบะหมี่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นบะหมี่กันเลยดีกว่าค่ะ การเจียวกระเทียมอุ๋ยก็สอนไว้แล้วเนาะ กากหมูค่ะ การลวกผักเนาะ วิธีการลวกผักนี่ก็ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลวกบะหมี่กันเลยดีกว่าค่ะ ให้ใช้เป็นหม้อหรือจะเป็นกระทะแบบอุ๋ยได้เลยค่ะ ใส่น้ำนะ ตั้งให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะ เรานำเส้นบะหมี่ของเราค่ะ มาล้างน้ำค่ะ เอาแป้งออกให้หมดเลยค่ะ นี่นะ แบบนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้เลยนะ ไม่ให้มีแป้งเลยค่ะ เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วเราก็ รองน้ำไว้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะ เราก็มาลวกเส้นบะหมี่ของเรากันค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ อุ๋ยจะลวกนะ ใช้เวลาประมาณโดยเฉลี่ยแล้ว 3-4 นาทีค่ะ เพื่อนๆลองจับดูได้นะ ถ้าเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ เพราะว่ายี่ห้อของบะหมี่แต่ละยี่ห้อเวลาเราลวกใช้เวลาต่างกันนะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนิ่มแล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ เราจะล้างจนกว่าเส้นของเราเย็นนะคะ นี่ค่ะ สักสองน้ำก็ได้แล้วเนาะ นี่ค่ะ เส้นของเราก็จะเย็นแล้วค่ะ แถมจะให้ความเหนียวนุ่ม ตั้งทิ้งไว้ก็ไม่กอดกันเป็นก้อนนะคะ เพราะเราคลายความร้อนแล้วค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาเส้นบะหมี่นะ ใส่กระมังเลยค่ะ แล้วเราก็ตักค่ะ น้ำมันค่ะ น้ำมันเจียวนะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ แล้วเขาค่ะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ